สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับตุ๋ยสะใภ้ Japan ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปซื้อผักที่สหกรณ์การเกษตรนะคะ มีนี่ไง ผักกาดดอกด้วยนะคะ ที่สหกรณ์การเกษตรที่นี่นะคะ มีผักฤดูหนาวขายเยอะมากเลยนะคะ แต่ละที่ก็ขายก็คล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีผักบางชนิดที่แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ตุ๋ยจะพาเพื่อนๆมาอีกที่หนึ่งนะคะ ผักสดมาก ผักฤดูหนาวนะคะ ตุ๋ยมาดูผักสำหรับทานเป็นสลัดนะคะ ที่นี่เขาจะมีขายแบบหลากหลายมากเลยนะคะ อย่างผักกาดหอมนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ที่เอามาผสมกัน แล้วก็ใส่ในถุงเดียวนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อแบบอย่างละถุงอย่างละถุงนะคะ บางทีทานไม่หมดมันก็จะเน่านะคะ ซื้อที่เขาเอามารวมให้แล้วนะคะ ผักกาดหอมนะคะ ฤดูหนาว ผักจะอ่อนแล้วก็นุ่มนะคะ อร่อย อ่อนนุ่มอร่อยนะคะ กะหล่ำปีนะคะ ฤดูนี้เลย ฤดู ฤดูหนาว หัวใหญ่มากเลยนะคะ หัวเดียวเนี่ยทานเป็นสองอาทิตย์ก็ไม่หมดนะคะ แล้วก็มีรากบัวขายด้วยนะคะ รากบัวคนญี่ปุ่นนิยมทานมากเลยนะคะ เอามาทำอาหารได้หลากหลายเมนูมากเลย แล้วก็ฤดูกาลนี้ก็จะมีกะหล่ำแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็ผักกาดแก้ว ผักกาดหอมนะคะ กะหล่ำ กะหล่ำเอามาผัดน้ำปลาก็อร่อยนะคะ วันนั้นลองทำทานดูก็อืมโอเคใช้ได้ <laughs> ชมตัวเองนะคะ เพราะเพิ่งทานเป็นครั้งแรกเหมือนกัน คือผักกาดหอมนะคะ สดสวย กรอบอร่อย แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เอาไปทำทานกับสลัด แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะ เห็ดหลากหลาย เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วที่สำคัญวันนี้ตุ๋ยเจอมะละกอด้วยนะคะ วันนี้มีมะละกอขายด้วยที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแตงนะคะ แล้วก็ บรอกโคลีนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยให้เลือก แล้วก็ดอกกระหล่ำนะคะ ดอกกระหล่ำที่นี่ไม่มีสีม่วงขายนะคะ บางที่เขาจะมีสีม่วงขาย ตุ๋ยชอบทานสีม่วงมากกว่านะคะ สีม่วงเวลาไปลวกแล้วนะคะ เขาก็จะกลายเป็นสี สีขาวนะคะ <laughs> เหมือนโดนย้อมแมว <laughs> พูดเล่นนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีผักชีขายด้วยนะคะ ผักชีราคาถูกมากเลย เพื่อนๆดูนะคะ ถุงนี้ก็หนึ่งร้อยเยน หนึ่งร้อยเยนตอนนี้ก็ยี่สิบหกบาทเองนะคะ สวยด้วย ทั้งสดทั้งสวย แล้วก็มีผัก ผักแป้นนะคะ แล้วก็มีเห็ดหลากหลาย <laughs> หลากหลายเห็ด ถ้าคนชอบทานผักสดเหมือนตุ๋ยนะคะ ถ้ามาที่นี่นี่ชอบเลยนะคะ คือผักสดก็สดจริงๆนะคะ ผักญี่ปุ่นส่วนมากจะหวานนะคะ เพราะว่าดินเขาดี เป็นดินภูเขาไฟด้วยนะคะ เวลาปลูกออกมาแล้วก็ผักผลไม้ทุกอย่างสวยงาม รสชาติหวานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับรับชมแล้ว ตุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง สองร้อย กว่าท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามตุ๋ย และเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเผือกนะคะ ฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูเผือกนะคะ เก็บเกี่ยวเผือก หัวเผือก นี่เลยค่ะ มะละกอ มะละกอที่นี่นะคะ ตุ๋ยเคยซื้อไปทานแล้ว รสชาติเขาคล้ายๆกับมะละกอไทยเลยนะคะ คือเอาไปทำส้มตำแล้ว อ่า มะละกอเขาจะกรอบมากเลยนะคะ ไม่เหนียว ไม่เหนียวเหมือนกับ อ่า ไปซื้อในซูเปอร์เอเชียนะคะ ที่ซูเปอร์เอเชียที่เขาขายมะละกอบางทีก็เจอมะละกอเหนียวนะคะ แต่ที่นี่กรอบมากเลยนะคะ ไปทำส้มตำอร่อยเลย วันนั้นมาซื้อแล้วนะคะ ติดใจก็เลยกลับมาซื้ออีก ช่วงนี้เดือนธันวาคมนะคะ ก็ยังมีวางจำหน่ายอยู่นะคะ อ่า มะละกอนี่น่าจะปลูกในเฮาส์นะคะ เพราะว่าที่บ้านตุ๋ยเนี่ยโดนอากาศเย็นกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วนะคะ ต้นมะละกอ เพิ่งจะออกดอกได้สองดอกเองนะคะที่บ้าน โดนอากาศเย็นติดลบสององศาไม่เหลือเลยค่ะ เหลือแต่ชื่อ <laughs> แล้วเป็นคนปลูกไม่เก่งด้วยนะคะ คือปลูกพร้อมกันแต่คนอื่นเขาเก็บลูกกันหมดแล้ว แต่บ้านตุ๋ยเนี่ยจะเพิ่งจะออกดอกให้เชยชม เป็นอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะคะ หลายต้นแล้วที่ปลูก พอโตแล้วก็โดนความหนาวก็ไซโยนาระนะคะ